สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 มกราคม 2568 นะคะสำหรับในวันนี้แอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเหมือนเคยนะคะ ซึ่งเมื่อวานไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ แนวทางในวันนี้จะลงให้ 2 EP ก็คือ EP ที่ 11 และ 12 นะ EP นี้เป็น EP ที่ 11 ของงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ แนวทางก็จะเป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนะคะ แนวทางของเสือทางพลังเงินดี แนวทางของเลขเด่นบนอินทรเทวนคร แนวทางแอดแสงเดือน ได้มา 2 ฉบับเป็นแนวทางเลขเด่น 10หน่วยล่างแล้วก็แต้มรวมล่างประมาณนี้ แนวทางของแอดแพมแพมพารวยนะคะ แนวทางแขกของเซียนลุน แนวทางของมาไวไปไว แนวทางของแอดสุย แล้วก็ปิดท้ายที่เจาะเลขดับแอดหนุ่มเชียงใหม่ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ มาเริ่มที่แนวทางของแอดมะยมแดงนะคะสำหรับเจ้านิ้วที่แล้วก็เข้าในทางที่เป็นเลขเด่น9แล้วก็ได้ 792 ตัวบนตรงๆใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่ 2 นะ 2 ตัวให้เน้นที่ 26 29 และ 28 ชอบสุดที่ 27 นะคะ 3 ตัวก็ให้เน้นที่ 227 226 แล้วก็ 229 งวดนี้จะเข้าอีกไหมเรามาลุ้นกันแอดมะยมแดงนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของเสือทางพลังเงินดีนะคะสำหรับเจ้านี้นางก็ที่ละแอดลงให้อยู่ใช่ไหมข้าวที่เป็นตัวไหนเข้าเลขเด่น 9 กับ 7 นะคะล่างเลขเด่นแล้วก็เลขรองเลยนะคะ แล้วก็ได้ที่เป็น 9 7 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเอง ในงวดนี้ให้มาแนวทางนะคะก็ให้ เลขเด่นอยู่ที่ 6 รอง 4 นะคะ และ 5 ชุด 3 ตัวและ 2 ตัวมาตามนี้เลยนะ ก็จะมี 6 3 2 6 5 3 7 6 6 6 7 4 4 8 3 4 9 4 5 9 4 5 4 9 เนาะแล้วก็ 4 8 7 ส่วนชุด 2 ตัวนะ ก็จะมี 0 6 4 6 0 4 4 9 6 7 6 4 6 5 5 4 5 6 แล้วก็ 7 4 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกัน งวดที่แล้วนี่ 79 ด้วยนะคะ เห็นไหมนี่ <laughs> แอดเพิ่งเห็นนะ งวดนี้ลุ้นกันนะคะ ว่าจะเข้าอีกหรือเปล่าท่านที่ขอมาลงให้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ ท่านไหนนี่ มาไวไปไวนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะเข้าแนวทางที่เป็นฟันรูด2เลขเด่น2ใช่ไหมคะ2นั้นนะคะเข้าอยู่ที่หลัก10ล่างเนาะในงวดนี้ให้มาแนวทางก็ให้ วิ่งรูดที่ 1 กับ 7 เด่นสุดที่ 1 นะ5ชุด2ตัวและ3ตัวมาก็จะมี 1 3 1 4 9 6 7 0 7 2 7 6 3 1 8 4 1 8 7 1 8 6 1 4 7 1 4 แล้วก็ 713 ให้เม็ดเดียวเด่นสุดที่ 18 นะคะ งวดนี้จะเข้าแนวทางที่เป็นวิ่งรูด หรือว่าที่2ตัวด้วยก็ลุ้นกันนะคะ มาไวไปไวนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ เลขเด่นบนอินทรเทวนครฉบับดั้งเดิมงวดที่แล้วก็เข้าที่ตัวไหน เข้าที่ตัวไหนเข้าไหม สี่เข้าสินะคะ <laughs> เข้าที่เลขเด่น7นะ7นั้นนะคะอยู่ที่หลักร้อยและหลัก10บนนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางก็ให้เด่นบนที่ 7 0 3 4 มาดูกันนะคะว่า4ตัวนี้เด่นบนอินทรเทวนครเนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ ท่านที่ตามหาหรือว่ารอลงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ แอดแสงเดือนนะคะ เจ้านี้เนี่ยแอดได้มาแบ่งปันอยู่2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น10หน่วยล่างงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไหมแอดดูแป๊บหนึ่งนะ งวดที่แล้วออกอะไรงวดที่แล้วออกอะไร ออก2 3หลุดไปไม่เข้าใช่ไหม ในงวดนี้นะคะให้มาแนวทาง เด่น10หน่วยล่างที่9 3 0 แล้วก็5มาดูกันนะคะ ว่างวดนี้จะแก้เหมือนได้หรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะแนวทางฉบับที่2ก็จะเป็นแต้มรวม2ตัวล่างในงวดนี้ให้มาคือ 0 1 4 7 นะ0 1 4 7 มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมงวดที่แล้วหลุดไปนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ แอดแพรพันพารวยนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเข้านี่เข้าที่32 2ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็เลขเด่น2ด้วยนะคะ ในงวดนี้ให้มาเด่นที่1นะ2ตัวนะคะ ก็ให้เน้นที่41นะคะ รอง 01 11 02 12 และ 42 กัน 17 กับ 18 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกัน แอดแพรพันพารวยลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านที่ตามหาก็ สามารถที่จะหาได้ที่หน้าปกแต่ละ EP ได้เลยนะคะ มาที่แนวทางของต้นนี้เลย เซียนลุนนะงวดที่แล้วนั้นหลุดไปใช่ไหมในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ให้มาเนี่ยก็จะเป็นสูตรใหม่และก็สูตรเดิมเห็นไหมคะ สูตรใหม่อยู่ด้านบนนะคะ ให้มาคือ 80 70 89 57 86 แล้วก็ 87 นะคะ ส่วนสูตรเดิมนะคะ ก็อยู่ด้านล่างเนาะให้มาคือ 51 52 61 91 62 65 แล้วก็ 21 อ่ะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเซียนลุ้นนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดสุยได้มาอยู่ 3 หางคือ 43 45 และ 49 นะคะ งวดนี้จะสุยไหมจะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะแอดสุยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะปิดท้ายที่แนวทางเจาะเลขดับแอดหนุ่มเจียงใหม่นะคะ ซึ่งที่แล้วนั้นให้มาเลขดับเจาะบนล่างผ่านไหมแอดดูแป๊บนึงนะ ออก 2 3 ล่างใช่ไหมนะคะแล้วก็79บนก็ผ่านทั้งบนล่างเนาะในงวดนี้ให้มานะคะ เจาะเลขดับบนนะคะอยู่ที่ 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 นะคะแล้วก็เจาะระดับล่างก็จะมี 80 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะคะซึ่งเจาะเลขดับตรงๆเท่านั้นนะคะงวดนี้นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่าแคปหน้าจอกันไปท่านที่ตามหรือว่ารออยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะแอดไม่ค่อยได้ลงทางให้นะต้องบอกก่อนเลยถ้าเห็น <laughs> ก็คือลงนะคะเพราะว่าช่วงนี้แอด ไปธุระบ่อยสำหรับ มีงานบ่อยๆช่วงต่างจังหวัดนะคะในต่างจังหวัดก็จะเดินทางค่อนข้างที่จะ นานเนาะ แคปไปนะคะแคปไปนะ ขอบคุณทุกๆแนวทางนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านค่ะที่ยังติดตามแนวทางจากแอดอยู่นะแล้วแอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะแนวทางไหนที่ขอเข้ามานะคะถ้าแอดลงให้ได้นะคะแอดก็จะลงให้นะคะหรือถ้ามีตัวเลขน้อยๆนะคะก็จะฝากคอมเมนต์ไปนะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ